หยุดก็ได้
นี่ เอาที่นี่
เอาตังค์นะครับ
อ่าน
นี่
นี่โอ้โหขอตังค์บ้างนี่
นี่ โอ้โห นี่
โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยขอตังค์บ้างเขาบอก
บอสเอา เอาดิ
<laughs> เนี่ย
ขอตังค์มากครับ
เออขอตังค์บ้างคะ เออพี่น้องเอ้ย น้ำแข็ง เด้อน้ำแข็งน้ำแข็งใส่น้ำแข็งก่อน
อ่ะ ที่ขายทอดแล้วเลยน่ะ
มาแล้ว น้ำแข็งยังไม่ตักเลยขอตังค์อย่างเดียว
เออ
บอส
ขอตังค์บ้าง <laughs> โอ้ ว
ป้า
นี่ เด้อพ่อแม่พี่น้อง สดน้ำ อืม
ว่า บอกลุงรถติด
หลานใครอ่ะเจ๊
ไม่รู้หลานใครรถจม
อ่ะรถมันติดอยู่ไหนเจ๊
เอารถจมเอารถเกี่ยวไปลากรถจม
รถไถ
พี่น้อง
ผมลูกรถติดเหรอจ๊ะ
อืม นี่ <laughs>
เมียดีๆก็ตาประเทศเมียประกลับบ้านไปเสดือดละ
นี่ยัง นี่
เอา
หืม
คุยเบ้นแบ้นคุยคุยกันอยู่ธรรมดา น้อย
เอาใส่ถั่วบ่
ใช่
มันที่แซ่บบ่เนี่ย
แก
เอาแซ่บก็ว่าแซ่บเด้
เออ แต่ตัวจะมาใกล้ๆเขากล้องไปใกล้ๆแล้วขอสามสิบบาทเลย
เออมา ผัดไทยมา เออเอากล้องไปใกล้ๆกันตุ๊ดกำลังตอนนี้กำลังที
เออ เออเออเออ่เออนั่นเออ
ปรุง นั่นเออนั่น มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว อุดหนุนร้านค้า
อุดหนุนร้านค้า
เออกินก่อนตอนนี้กินก่อน มาเด้อกินเอ๊ะห้องพัดอย่างที่เนี่ย
ผัดไทยจ้า
ผัดไทยอ๋อ นี่ผัดไทยดินี่
จ้า
ไอ้ใส่ใคร
อือหือ
เออดูดน้ำเลยไม่ ไอ้คนต้องวิ่งเบิ้งอีกด้วยหัว
จริงๆก็สำคัญนะเนาะ
โง่
ได้ ไปแล้วเลย
อืม
ไปแล้ว เดี๋ยวจะไปย่ำนายสองอันยาวๆงานตัวเองอ่ะ
ย่ำนาใคร
แต่โอกบ่กล้าเฮ็ดหรอกแต่บ่กล้าซื้อยันยายสายด่า
เป็นยัง
ยันเมียด่าคนยันเมียบ่กล้าเฮ็ดดอกเด้ YouTube
เห็นเห็นยัง
เฮ็ด YouTube
เห็นบ่เป็น
อยู่เฮ็ดยากบ่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาเผิเป็น มันสิไปยากหยังแท้
ที่กองบอกที่กองว่าบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องนั่นแหละโพสเองยังเรียนอยู่ว่าโพสไปว่าเป็นยังไงแห้งบอกเมียบอกทักมาหน่อยดิพยาไอ้ตอนซับเห็นไหม <laughs> โพสเตือน
อันเพจโพส
เออ
โพสเฮาก็ลงรูปเฮาแล้วเว้ยเนาะแล้วก็โพสเลยเว้ยเนาะแล้วก็เอารูปลงเขียนโพสเขาแล้วเนาะว่าจั่งใดก็โพสตัวเนาะ โพสก็คือโพสเด้แชตก็คือแชตเด้
อ๋อ
เออ วิดีโอก็คือวิดีโอเด้บ่แม่นว่าอย่างเดียวกันเด้โทรศัพท์นี่เดี๋ยวที่ว่าเฮ็ดอย่างเดียวกันมันสิเฮ็ดได้จั่งใดการแฮงนั้นบ่มีดอก นอกจากว่าตัวเองไปพลาดอย่างอื่นแล้วมันแห้งเลย
อ๋อ ถ้าอย่างอื่นแล้วตัวไปกดกลับมันบอกกลับอะนะกดผิด
<laughs> ก็ไปเรื่อยเลยเว้ย <laughs> อืม
ไปเรื่อย
มาเด้อพี่น้อง นี่ผัดไทยกัน ไปกินผัดลาวกันเด้อ ผัดลาวทะเลอร่อยอร่อย
เข้า
จุนบอกว่าเบียร์ลังนึงว่าเด้
พอดอก
แต่เย็นเจี๊ยบ
วุ่นวุ่นนะ
อืม
สามขวดหงายท้องแล้ว
โอ้สิมาง่ายบ่
ตามขวดไงท้องเอาเดี๋ยวคืนนี้เอาเด้อนนเด้อ
อย่ามาว่า อย่ามาว่าว่าหงายท้อง กินตัวนั้นตั้งเท่าเดียว
เป็นหลายๆคนแต่เด็กก็พอหรอกเนี่ย
เมื่อคืนนี้
คืนนี้มาม้วนไปเลย
อืม
ยังไปซื้อไปซื้อเสร็จก่อนที่แรกมันบ่เย็นไงเนาะ
เออไปซื้ออาวุธมาสองขวด
เออ มื้อนี้เต็มที่เด้อมาเด้อ
โอ้เขาเรียกกันนี้
วันนี้เต็มกราฟ
จานที่ก็จะรุดเลยเดี๋ยวคืนก็ได้
เพิ่นอยากมาหาสีแดงมั่ง
มาโดยไม่ได้นัดหมายกันนี่
บ๊ายบาย
คิตตี้
อืม อ๋อทิกกี้มา
จ้า
แล้วเอาอย่างต้อนรับทิกกี้อ่ะ
ก็เบียร์ให้แล้ว
<laughs> ต้อนรับไปต้อนรับมาอยู่กับเปิดคอนเสิร์ตกันแล้ว คอนเสิร์ตเปิดคอนเสิร์ตยังอ่ะ
ฮะ
ต้อนรับเบียร์เอาเบียร์มาต้อนรับกันต้อนไปต้อนมาอยู่กับเปิดคอนเสิร์ตกันเลยเนี่ยเนาะ
ยังยังเราเปิดเมื่อคืนนี้ฟังกันหน่อยๆอืม
เจ๊
ปากของคอ
ผมมากันโดยไม่ได้นัดหมายนะ
ฟังกันหน่อย ตกบนนี้ก็ว่า
โย่เจว่า ต้องว่ามันสิโตบ่
ตก
งอมผิดเอาเลย
อยู่ดีๆเมื่อเช้านี่ที่ลูกเริ่มยังหึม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 มาเนี่ย
เช้านี้ตกแรงนะทิศ
อืม
ไม่ยอม
แต่ตกบนนานเท่านั้น
จ้า
ดูนี่มันยอมที่ไหนมันขวางถนน
โอ้ยกินหลังเลย
อ้าว มาเดี๋ยว มาพัดลาวพัดลาว <laughs> ไปทางเดียวเว้ย
โอ้เลย
เอาแล้วเพิ่นนั่งไปน้ำมันไม่เพีย
ลูกซ้าย
อ๋อลูกชาย อ๋อเพิ่นมีลูกชายมั้ยดิ
ลูกซ้ายเมีย แกบ่มีลูกน้ำกันหรอก
อืม จ้างเดือนเท่าไหร่ว่าเลี้ยงวัวนี่
บ่ได้เลย
ฮะ
บ่ได้
เป็นยังอ่ะ เอาแล้วเพิ่นเป็น
นะ อันเนี้ยเจ๊วา
แล้วเพิ่น ฮะ
เอาอาจังเดดี
เดี๋ยวว่า
ที่เอา
แล้วเพิ่นแล้วเพิ่นเป็นญาติยังทางตำรวจล่ะ
เป็น เป็นน้องซ้ายเมีย เมียเพิ่นน่ะเป็นน้องซ้าย
หรือเป็นน้องชายอย่างเดียว
ตำรวจอะเป็นน้องซ้ายเมียอีตาตัวเนี้ย
อืม
จ้า เอามาขึ้นไปเอาเอาตัวนั่น แต่ถ้าเอามาแปะเอา พาเอาแล้วเอามาต่ออีกได้บ่ได้แล้ว แต่คิดโอบอกว่าหุ้ย ไปรื้อมันทำไมมันวางเจ้เนาะ
ต่อยัง
ตัวนี้นะ
ต่อเหียงอ่ะ
มันบดูดที่มันฉุนผ้าเหม็นแล้วก็เหม็น
อ๋อ ต้องให้กว้างกว่านี้อีกตีแผ่ตีอันใหม่เลย ถ้านี้ใส่ไม่ได้หรอกมันบ่ดูดล้มบ่ได้
เนาะ เอามาอีโตไอ้บักทำเพิ่มเพิ่มมันแต่มันใหญ่
จะเสีย ถ้าที่ให้มันดูดเด้มันต้องเฮ็ดไอ้นี่ลงครอบลงมาหน่อย เฮ็ดครอบลงมาให้มันอุ้มล้มอันนี้มันอุ้มล้มน่ะมันเป่าแล้วมันออกพุ่งข้างล่างได้อะ พัดลมอ่ะ มันต้องให้โตดูด แล้วทอนี่มันต้องส่งขึ้นอีกเด้ เราส่งแค่นั้นไม่ได้หรอกเราต้องเอาลงมาอีกแล้วก็เฮ็ดครอบเอาใกล้ๆก็กระทะ
เออแปลงเอาลงมาเนาะ อย่า
เอาลงมา
อย่าไปเอากระโปรงมาแบบพูดนะแบบที่อันนั้น
ต้องแรงเลย เชื่อม
มันบอกมันมันนักหรอกอีด่านบอกว่า
เชื่อมมาได้เลยเดี๋ยว
โจเนาะแต่มันเชื่อมกันไม่ได้
เดี๋ยวแล้วจะเอาอ่ะ ต้องเอา
ไม่ใช่เอามาเฉยๆเผื่อ เออเอาย่า
เดี๋ยวที่ต้มเลย
ลุงมาไปอยู่ก่อน
ฮะ
วันนั้นก็ออกมาแล้วก็เอากลับ
เออก็เอา
ไม่ไม่ไม่ มันก็ต้องนั่น
แต่แต่แต่ตัวนั่นกับอันนี้มันเชื่อมกันมาได้มันบ่หนู
อืม ได้มันต้องใส่
สั้น
นะยัดมันไล่
นะถ้าจะเอาตัวนี้ได้ปะล่ะ ถ้าเอาตัวนั่นแต่เขาแปลงให้มันน้อยลงเท่าอันได้ ได้
เราตัดทิ้ง
เออตัดเอาแล้วเข้าให้ย่อมลงหน่อยอู้อันนั้นมันอลังการเกินพูนพี่
ได้โพด
เฮ็ดเธอเฮ็ดให้เจน
ตอนนี้หาหมู
เออมันฉุนเออมันไม่หนักอีด่า
หาหมูท้ายนี่
เออไปให้อ้ายเบิงไปหนูไปดูที่ไป
ออกได้บ่มันออกเรื่องนี้
มันเป็นมันเป็น มันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะจิ๊บ
มันต้องมีพัดลมอีกตัว
เรื่องงั้นมันก็ฉุนมันเหม็นไปหมดเลยจิ๊บว่า
พัดลมเนี่ยมันต้องเป่าออกไปพุ่นอ่ะ
ดูดอยู่ข้างนอกเนาะ
อืมเป่าออกไป
ที่แรกหนูว่าจะให้มันรื้อรื้อแล้วหนูไม่เอาตัวนี้ไงจะเอาดูดทีเดียวออกไปนู่น
ถ้าเปิดหน้าต่าง เฮ็ดตั้งแต่เฮ็ดเป็นโค้งแล้วก็ดูดออกไปพุ่นเลยพุ่น
ไม่ต้องทำตัวกล่องมาทีนี้
อืมเฮ็ดกล้องออกไปพุ่นอ่ะเฮ็ดเป็นอันเนี้ยเพราะฝุ่นมันขึ้นให้มันดูดออกไปพุ่น
เออ
แต่มันบ่น่ะเฮ็ด เฮ็ดเอาเอาไอ้ตัวเนี้ยแต่เฮ็ดใหญ่ๆหน่อยให้มันไป เฮ็ดไปข้างนอกพุ่นแล้วก็เฮ็ดพัดลมใส่ จังสิดูด พัดลมมันเบา ก็บ่ดูดดิ มันดูดแล้วมันเกิดฉุนที่ล่ะ
เออ
นั่งอยู่ก็จามที่หายกวง
ฉุนแล้วก็ เหม็นไปหมดเลยที
ผัดกะเพราเผ็ดๆนะรู้ว่าเผ็ดแหละแต่บอกพากันจาม
ใช่ ไอ้เฮานี่ก็อยากตอบสนองอยู่แต่โอ้ยมันฉุนเหลือเกิน
อืม
ยายดีไปไหนมา
เดี๋ยวถุงเนาะ
อืม
อ้าว
ไปไหนมา
ย่างจันทำข้าว
น้องโอ๊ตมันไปเซอา
ฮะ
น้องโอ๊ตมันไปเซบ่เห็นมัน
ว่าแล้ว
มันบ่เห็นออกมากินอย่างทุกทีมันยังออกมา
มันยังนอนบ่อิ่มมัน
อืม
ว้ายมันกินแล้วมันกินมันเข้าไปนอนมันก็แจ้งเลย
อืม
อืม
แม่ <laughs> คือยังอาหารตาหัน
โดนเนี่ย กวนตีน
เออเรียก <coughs> เรียกคนตีนห้องเรียกคนตีน
สวัสดี